สวัสดีครับ ผมแอดมิน VIP Crypto Trade คลิปนี้นะครับแอดมี Airdrop มาแนะนำนะครับ เป็นตัว Coexist นะครับ หรือเหรียญ Co นะครับ COES นะครับ กดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับทำตามขั้นตอนในห้อง Telegram เหมือนเดิมนะครับทำกิจกรรมเพื่อรับเหรียญนี้นะครับ หลังจากกดลิงก์ Telegram แล้วนะครับ เราก็เข้ามาในห้องตัวเหรียญ Co นะครับ ก็กด Start นะครับที่ปุ่มด้านล่างตรงนี้นะฮะ ก็จะมีรายละเอียดแจ้งเข้ามานะครับ รายละเอียดเนี่ยเขาก็จะบอกนะครับให้ join group นะครับพิมพ์คำอย่างน้อย สิบ word นะฮะชวนเพื่อนนี้ไม่เป็นไรนะครับ เหมือนเดิม join channel join sponsor นะครับ เรารับทราบตรงนี้แล้วเราก็กด done นะครับ ทีนี้จะมีการย้ำอีกครั้งนะครับทำตามขั้นตอนนะครับ รางวัลใน pool รวมเนี่ย สองแสน โคนะครับทำครบขั้นตอนเนี่ยเราจะได้นะฮะห้าสิบ โคนะครับ แล้วก็สำหรับสายคนที่แนะนำนะครับ จะได้ค่าแนะนำอีกคนละ สิบ โคนะครับ กิจกรรมเนี่ยนะครับจะจบนะครับวันที่ ยี่สิบ พฤษภานะครับ แล้วก็จะเริ่มแจกจ่ายเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็คือ ยี่สิบเอ็ด นะฮะพฤษภา เพราะฉะนั้นทำรับไว้ก่อนนะครับทำเร็วก็มีเหรียญอยู่ใน Telegram นะครับ ค่อยมารอกดถอนนะครับ พอเราเข้าใจตรงนี้เราก็กดขั้นตอนต่อไปนะครับ next นะครับ ก็จะมาในส่วนของการทำ Twitter ก่อนนะครับทำไปพร้อมๆกับแอดนะครับ กดที่ Twitter สีฟ้าตรงนี้นะครับ จะเป็นให้ follow นะครับตัว Twitter ของ Co นะฮะเราก็กดติดตามให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีการคอมเมนต์รีทวิตไลค์โพสต์ปักหมุดนะครับ เลื่อนลงมาแค่โพสต์เดียวโพสต์นี้นะฮะ เรากดพื้นที่ว่างเข้าไปนะครับ ขั้นแรกมาเรากดไลค์ก่อนนะครับ ให้เรียบร้อย แล้วก็คัดลอกคอมเมนต์เพื่อโพสต์และรีทวิตอ้างอิงนะครับ ก็ใช้คอมเมนต์ของคนที่พอจะครบเงื่อนไขมีแฮชแท็กแล้วก็มีแท็กคนอื่นนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดค้างหนึ่งครั้งเป็นการคัดลอกนะครับ กดกลับมานะฮะ เราจะมาคอมเมนต์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ กดที่รูปคอมเมนต์นะครับ ตรงนี้เราก็วางนะฮะ กดตอบกลับเป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการคอมเมนต์นะครับ แล้วก็กลับมาด้านหน้านะครับ สุดท้ายนะครับในส่วนของ retweet นะครับ ให้เลือกแบบอ้างอิงที่เราสามารถพิมพ์คำลงไปได้ วางคอมเมนต์เดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด retweet ด้านบนนะครับ จะมีแถบสถานะเด้งลงมาให้เพื่อนๆกดให้ทันนะครับ เพื่อจะไปคัดลอกลิงก์ที่เรารีทวิต ถ้าไม่ทันให้เพื่อนๆไปที่หน้าแรก Twitter ของตัวเองนะครับ เลื่อนลงมานะฮะ จะเจอโพสต์ที่เรารีทวิตแบบอ้างอิงนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของแอดนะครับ สังเกตขวาล่างนะครับ ที่รูปเหมือนแชร์นะฮะ กดขึ้นมานะครับ เราต้องคัดลอกลิงก์นี้เพื่อเอาไปยืนยันในห้อง Telegram นะครับ แล้วก็คัดลอกให้เรียบร้อยนะครับ สลับกลับมาในห้อง Telegram นะครับ เราเสร็จสิ้นในส่วนของ Twitter ของตัวเหรียญละ ทีนี้จะเป็นในส่วนของ Follow Sponsor ตรงนี้เนี่ย ไม่ต้องละเอียดนะฮะ เหมือนตัวหลักก็ได้นะครับ เราไปที่ Twitter นะครับ ติดตามสปอนเซอร์ให้เรียบร้อยนะครับ โพสต์ปักหมุดก็จะเป็นของตัวโคนี่แหละ เราก็แค่กดเข้าไปนะครับ กดไลค์นะครับทำเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็คัดลอกคอมเมนต์ นะฮะ คนที่เข้าเงื่อนไขนะครับ พิมพ์ตอบให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ รีทวิตแบบอ้างอิงเหมือนเดิมนะครับแต่ครั้งนี้ไม่ต้อง อันนี้ก็วางคอมเมนต์ลงไปนะครับซ้ำอีกครั้งกดรีทวิตเป็นอันเสร็จนะครับไม่ต้องคัดลอก รีทวิตอ้างอิงนะครับเราจะใช้แค่ตัวเหรียญอันแรกเท่านั้นนะครับในการยืนยันเพราะฉะนั้นกลับมานะครับแล้วก็วางตัวลิงก์ รีทวิตอ้างอิงนะฮะของตัว Twitter เหรียญนะครับไม่ใช่ตัวสปอนเซอร์ นะครับวางลงไปเสร็จแล้วจะเข้าสู่ขั้นตอนคือ ให้วางเลขกระเป๋านะครับ บี อี พี ยี่สิบ address นะครับของ Binance Smart Chain เพื่อนๆก็ สามารถไปเอามาได้นะฮะที่ Metamask นะครับ Metamask เนี่ยก็ดูในส่วนของ chain ให้ถูกต้องนะครับเลือกอ่าเลขกระเป๋าด้านบนสามารถคัดลอกมาได้เลย นะครับ แอดอยู่ในเว็บเบราว์เซอร์ขอเปลี่ยนเป็น Wallet ก่อนนะครับก็ ข้างบนตรงนี้นะฮะเป็นที่สลับ chain นะครับถ้าเราเห็นว่าเป็น Smart Chain นะฮะเรียบร้อยแล้วก็เอาเลขตรงนี้ไปได้เลยนะครับคัดลอกไป นะฮะแล้วก็ไปวาง อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับพอเรากด ตัวสี่เหลี่ยมขวาล่างตรงนี้นะครับเป็นการเช็คฟังก์ชันเนี่ยเราสามารถกด Balance Claim หรือ Referral ในการแนะนำได้นะครับพอกด Balance เนี่ยเราก็จะเห็นว่าระบบจะบอกนะครับใน Balance เราจะมีห้าสิบ โคเรียบร้อยแล้วทีนี้สามารถแนะนำเพิ่มได้อีกสิบ โคต่อการแนะนำหนึ่งท่านนะครับก็จะมีลิงก์ Twitter ที่เรายืนยันกับทางเว็บเขานะครับไว้เขามาตรวจสอบว่าเราทำจริงนะครับเลขกระเป๋าเรานะฮะแล้วก็ลิงก์ Referral นี่ก็คือลิงก์แนะนำของเรานะครับในส่วนนี้ก็มีเว็บไซต์ของเขาด้วยนะฮะเผื่อใครจะเข้าไปดูว่าเกี่ยวกับอะไรมีขาย Presale ไหมนะครับแอดก็ลองกดเคลมดูนะครับปรากฏว่าระบบก็บอกว่าเคลมสำเร็จนะครับ AirDrop นะฮะจะเริ่มแจกจ่ายนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ด เดือนห้าก็คือเดือน พฤษภานะครับที่แอดได้บอกไปตามรายละเอียดด้านบนนะครับเขาก็ชี้แจงไว้แล้วนะครับทีนี้ในส่วนของเว็บไซต์เราก็ลองกดไปดูหน่อยนะครับว่ามีอะไรนะฮะ Coexist DAO นะฮะ แล้วก็เลขกระเป๋านะครับ contract เนี่ยเพื่อนๆสามารถ เอาได้ที่ Channel นะครับหรือเพื่อนๆจะเอาใต้คลิปวิดีโอแอดก็ได้นะครับใต้คลิปและก็ในคอมเมนต์สำหรับเวอร์ชันมือถือที่คนอยาก คัดลอกแบบในคอมไม่ได้นะครับก็ไปที่คอมเมนต์แล้วก็ดูแฮชแท็กที่แอดแท็กกระเป๋าไว้นะฮะกดไปแล้วก็ กดซ้ำอีกครั้งแล้วคัดลอกช่องค้นหาด้านบนนะครับเพื่อเอามาวางเว็บไซต์เหมือนจะช้ามากนะครับไม่เป็นไรฮะค่อยดูก็ได้ทีนี้ Channel อยู่ไหนนะฮะตรงนี้ฮะ Channel ที่ให้ติดตามคือ อัปเดตแจ้งข่าวเนี่ย อ๋อเมื่อสักครู่เนี่ยแอดมาในส่วนของ Twitter เลยนะครับไม่ได้ไปในส่วนของห้องนะฮะขอย้อนกลับมานิดนึงนะครับทำส่วนทวิตเสร็จแล้วไม่เป็นไรนะฮะ ในส่วนของห้องเนี่ย Join Group เนี่ยเขาให้พิมพ์สิบ word นะฮะเราสามารถกดเข้าไปได้นะครับในกลุ่มนี้ นะหาข้อความของคนที่ พิมพ์เนี่ยเช่นอันนี้ก็ได้นะฮะ this a good pro อ่า very good project นะครับคัดลอกอันนี้ แล้วก็วางตอบลงไปนะฮะ นะเพื่อยืนยันตัวนะครับ แค่นี้ แล้วก็กดกลับมานะครับ ต่อมานะฮะ จะเป็นส่วนของ Join Channel ตรงนี้แหละฮะ คือ Channel แจ้งข่าวของเหรียญนี้นะครับ ตัวเหรียญ Coexist นะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับ ในส่วนนี้สามารถมาเอาเลขกระเป๋าได้นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ฮะ Chain BSC นะครับ จะมี Contract ตรงนี้ ถ้าไม่มาคัดลอกตรงนี้เองก็เพื่อนๆสามารถเอาใต้คลิปแอดก็ได้นะฮะ คัดลอก แล้วก็มาที่ Wallet นะครับ ในส่วนของ Metamask เนี่ยไปด้านล่างเลยก็คือ Import Token นะครับ ตรงนี้นะฮะ Import Token เรากดขึ้นมานะครับ เราเอาเลขที่คัดลอกเมื่อสักครู่ใน Channel เนี่ยวางลงไปนะครับ กดข้างนอกพื้นที่โล่งๆครั้งหนึ่งนะครับ มันจะโหลดตัว symbol เหรียญนะฮะ ก็เป็นเหรียญ C O นะฮะ เสร็จแล้วเรากด import รอมัน delay สักครู่นะครับ เราก็จะได้ตัวนี่ฮะ C O wallet นะฮะ เป็นตัวแสดงสถานะของเหรียญ chain นี้นะครับ เป็นอันเสร็จนะฮะสำหรับที่ Metamask นะครับ ถ้า Trust Wallet ก็จะคล้ายกันนะครับ ก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะฮะ เพื่อนๆสะดวกใช้ที่ไหนก็ทำที่นั่นนะครับ ที่นี่ก็ไปที่มุมขวาบนนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมเอาแอดชี้ลูกศรอีกครั้งหนึ่งมุมขวาบนตรงนี้นะครับ ที่เป็นเหมือนกับตัวเลื่อนๆได้เรากดมานะครับ เลื่อนไปล่างสุดนะครับ จะมีคำว่า add custom token ตรงนี้นะฮะ เรากดมานะครับ วางเลข contract ได้เลยนะครับ เนี่ย Coexist DAO นะฮะ โค้ดก็คือ co นะครับ เราก็กดมุมขวาบน done เพื่อเพิ่ม แอดกดเลยนะครับ เราก็จะได้ตัวกระเป๋าโคมานะครับ พอมาที่ wallet เราหน้าแรกนะครับ โหลดหน้าครั้งหนึ่งเลื่อนลงมานะฮะ จะมีเหรียญกระเป๋าตรงนี้ละ ตรงนี้เพื่อนๆมาเพิ่มทีหลังได้นะครับ เพราะว่ามันไม่สำคัญเท่าไหร่ มันเป็นแค่ตัวแสดงสถานะ จริงๆ เหรียญเราเนี่ยจะอยู่ใน wallet Binance Smart Chain นะครับ ตัวรับที่เราเอาไปวางรับตอนแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญจะอยู่ในกระเป๋าเราแน่นอนนะครับ แค่อาจจะไม่ได้แสดงสถานะ เราค่อยมาเพิ่มลบทีหลังได้นะครับ เกี่ยวกับตัวกระเป๋าเหรียญนั้นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ก็รีบทำรับไปก่อนนะครับ แล้วก็รอถึงเวลาเราก็ค่อยมาตามข่าวจากทาง Channel ของเขานะครับ เขาก็จะแจ้งข่าวเรื่อยๆนะครับ ว่ามีกิจกรรมหรือโปรเจกต์เขาไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีแจก Airdrop นะฮะ ทีนี้ sub sponsor ก็ sub ไปด้วยก็ได้ฮะ มากด sub ด้านล่างเสร็จก็เป็นอันเสร็จนะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่แอดข้าม ตอนแรกนึกว่าเป็นการแจ้งเฉยๆนะครับ แอดก็กด done นะฮะ เราไปสู่ขั้นตอนแจ้งรายละเอียดแล้วก็มาทำ Twitter เลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรฮะทำ Twitter มาเสร็จกลับมาสำคัญคือตัวนี้ฮะ Join Group นะครับ พิมพ์ สิบ word บางที่เขาจะมีคำเฉพาะด้วยนะครับ แล้วก็ Join Channel ตามข่าวแค่นั้นฮะ ก็จะได้รับนะครับ ก็รอลุ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ Coexist ว่าโปรเจกต์เขาจะปังไม่ปังนะครับ ถ้าตลาดดีก็มีโอกาสลุ้นนะครับ เหมือนลุ้นหวยเลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ แอดขอลาไปก่อน สวัสดีครับ